สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่มีคน request มาเยอะมากแล้วก็นานมากแล้ว คือติดค้างมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับ step การใช้ SKINCARE ค่ะว่าเราควรใช้อะไรก่อนหลัง คือความรู้พื้นฐานเนี่ยคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันมีremover เอาเครื่องสำอางออก cleanse แล้วก็ดูทำความสะอาดผิวใช่ไหมคะ แล้วก็มีโทนเนอร์โทนเนอร์เสร็จเซรั่มเซรั่มต่อ moisturizer ก็เป็น basic step ที่ทุกคนรู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ต่างๆทำให้ Product ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้น ก็จะมีสารพัดเลยสมมติอย่างโทนเนอร์เนี่ยก็จะมีทั้งแบบใช้สำลีแบบไม่ใช้สำลี แล้วก็ที่หลายๆคนเรียกเป็นพวกน้ำตบ เป็นทั้งแบบสเปรย์ก็มี พอมาเซรั่มก็มีพวก pre serum คือใช้ก่อนเป็น booster มีแบบ whitening anti aging มา moisturizer เองก็มีทั้งเนื้อ emulsion ใช่ไหมคะ เนื้อครีม เนื้อเจลครีม เนื้อ rich cream มามี oil อีก oil ก็มีทั้ง ใช้หลังหลังนั่งไหลหลังล้างหน้าเพื่อให้SKINCARE step ต่อไปซึมลงผิวได้ดียิ่งขึ้น หรือว่าเป็นตัวสุดท้ายที่ทาไว้ก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะ หลาย ๆ คนก็เกิดปัญหาว่าเฮ้ยแล้วเราซื้อมาเยอะมากเลยอะไรฮิตฉันก็ซื้อมาไม่ควรใช้อะไรก่อนหลังเมื่อหลาย ๆ แบรนด์มารวมกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นการแชร์ข้อมูลเนาะที่นายเรียนมาแล้วก็ จากการอ่านหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยมาแชร์ให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะทีนั้นก็เอา SKINCARE ที่ตัวเองมีอยู่นะคะ ก็เป็นการเปิดกรุให้ดูไปในตัวเอามาส่วนหนึ่งนะคะ ว่ามีหลาย ๆ ยี่ห้อที่เอามาลองใช้แล้วก็โอเคมันมีหลาย step มาก หลาย ๆ คนก็อาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันที่บ้า SKINCARE ก็คือซื้อมาซื้อนู่นนี่แล้วบางทีก็งงว่าเออมันจะควรจะใช้อะไรก่อนหลังนะอย่างนี้นะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่โทนเนอร์ก่อนวันนี้จะมีน้องกรีดกรีดนิดนึงอย่ารำคาญเพราะว่าไม่ใช่ลูกหลานแนนนะ ก็เป็นแบบเนี่ยก็คืออยู่คอนโดใช่ปะคะ มันก็จะแบบพาไปดูเลย เนี่ยก็จะมีน้องๆแบบ เล่นน้ำ คือเสียงมันก็จะกล้องก้องมาก ก็คือจะเสียงมากก็จะมาหาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็อย่างโทนเนอร์เนี่ยเคยพูดไปแล้วในคลิปเกี่ยวกับโทนเนอร์แล้วก็กำจัดสิวเสี้ยนที่จมูกนะคะ ว่าโทนเนอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเป็นโทนเนอร์ที่เอาไว้ปรับสภาพผิวจากที่เป็นด่างหลังจากเราล้างหน้า ก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรปรับสภาพผิวหรือเปล่า จริง ๆ แล้วต้องรู้ก่อนว่าเราใช้เจลล้างหน้าโฟมล้างหน้าหรืออะไรในการล้างหน้าค่ะ ถ้าอะไรที่มันมีความ แรงนิดนึงที่มันมีความเป็นด่างสูงเนี้ยเราก็ต้องปรับสภาพผิวให้มันเป็นค่าpH ให้ใกล้เคียงกับผิวเราก็โดยการใช้โทนเนอร์นะคะ อย่างที่เคยบอกในคลิปนั้นว่าแบรนด์ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรที่เป็นการ reconfirm ว่าเราทำความสะอาดผิวสะอาดแล้ว 1 2 ปรับสภาพผิวค่า pH ของผิวให้มันใกล้เคียงกับผิวของเรามากที่สุดนะคะแต่ฝั่งเอเชียเนี่ยโทนเนอร์ก็จะเป็นการให้ความชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี่คือสมัยนั่นคือสมัยก่อนนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยทางแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่ง ยุโรปฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกอะไรเงี้ยก็มีการปรับเพราะว่ารู้ว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้มากขึ้นมลภาวะเปลี่ยนไปผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายก็เพิ่มมากขึ้นผิวเราไม่ได้แบบหนาเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยมนุษย์ก็มีการพัฒนา ปรับตัวให้ตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปรอบตัวเราตามยุคตามสมัยนะคะคอนเซปต์ในการ R&D สินค้าอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปดังนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเราใช้แบรนด์อะไรและเขาบอกว่ายังไงนะคะในเรื่องของโทนเนอร์ที่บอกว่าปรับสภาพผิวก็มีบำรุงผิวก็มีมันก็เลยจะมีหลายแบบก็คือทั้งแบบเช็ดใช้สำลีแบบไม่ใช้สำลีแล้วก็แบบสเปรย์นะคะ ถ้าเอาแบบที่ใช้สำลีนะคะ ก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเราใช้อะไรในการล้างหน้าเราต้องปรับสภาพผิวหรือเปล่าถ้าปรับสภาพผิวก็ปรับสภาพผิวก่อน ใช้โทนเนอร์ที่ปรับสภาพผิวให้ค่า pH มาอยู่ตรงกลางก่อนนะคะโทนเนอร์ที่ใช้การปรับในการปรับสภาพผิวส่วนใหญ่จะใช้กับสำลีส่วนโทนเนอร์ที่ใช้ในการบำรุงผิวก็จะมีทั้งสำลีทั้ง ไม่สำลีค่ะถ้าอย่างสำลีเนี่ยในการบำรุงอันนี้อย่าง SK2 Clear Lotion แล้วก็ Sisley อะไรพวกนี้นะคะมันจะมีสารบำรุงด้วยส่วน ของ Clear Lotion เนี่ยจะเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกเป็น AHA อะไรเงี้ยก็ใช้กับสำลีเพื่อเป็นการเนาะเอาสิ่งที่ไม่ออกแล้วออกไปเป็นการเช็ดเช็ดเช็ดอะไรเงี้ยเวลาเช็ดก็เช็ดเบาๆนะคะส่วน โทนเนอร์หรือโลชั่นประเภทที่คือ ชื่ออะค่ะบางทีเป็น essence เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือชื่อเขาก็จะตั้งตามจุดประสงค์ของทางแบรนด์นี่แหละค่ะแต่เราอะผู้บริโภคเองอะเรารู้แล้วว่าตัวนี้ตอบโจทย์ความต้องการเราซื้อมาในการเรียงลำดับว่าใช้อะไรก่อนหลังเราต้องรู้ texture ก่อนอันนี้ก็ต้องใช้สำลีเหมือนกันบางคนอาจจะใช้ฝ่ามือก็ได้ไม่ว่ากันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่ช่วยทำความสะอาดผิวสำลีก็ไม่จำเป็นแต่ว่าส่วนตัวพี่นายก็ใช้สำลีนะคะก็ใช้นี้ก่อนมากันที่ มา บางอันเป็นสเปรย์ถามว่าทำไมบางแบรนด์ที่โดยเฉพาะแบรนด์ที่สำหรับคนผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเขาอย่าง Dermalogica กับ La Roche-Posay อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการที่เราเช็ดเนี่ยมันก่อให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็จะสังเกตได้ว่า ตัวล้างหน้าของเขาเนี่ยจะอ่อนโยนจะไม่ค่อยมีฟองการที่ไม่มีฟองก็คือว่าไม่ค่อยมีสารที่ทำให้เกิดฟองอะไรเงี้ยแต่ก็แล้วแต่ความชอบของคนไม่ได้บอกว่าอะไรที่มันมีฟองเยอะมันจะไม่ดีนะคะมันอยู่ที่ผิวของเรานะคะ ปรับสภาพผิวก่อนถ้าจำเป็นแล้วก็ค่อยเป็น step เป็นการใช้น้ำใสๆโทนเนอร์หรือว่าโลชั่นแล้วแต่แบรนด์เขาเรียกนะคะเพื่อบำรุงผิวใน step ต่อไปมันก็จะมีโทนเนอร์หรือโลชั่นใน step ที่เอาไว้บำรุงผิวแต่เขาจะเป็นน้ำข้นๆคราวนี้น้ำข้นๆนะคะอย่างเช่น Biotherm Life Plankton นะคะตัวนี้หรือว่าจะเป็น Sulwhasoo Essential Balancing Water หรือว่า SK2 Cellumination Mask Skin Lotion นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่จะลักษณะ texture เขาจะมีความเป็นน้ำแต่ข้นขึ้นมานิดนึง แต่ เมื่อวิวัฒนาการของ SKINCARE เกิดขึ้นนะคะ booster ก็เกิดขึ้นมาพวก pre serum booster เนี่ยบางก็คือหลังจากน้ำใส ๆ ที่เราเช็ดด้วยโทนเช็ดด้วยสำลีหรือว่าบางคนอย่างใช้ facial treatment essence ของ SK2 นะคะ ใช้มือก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็คือน้ำใส ๆ แล้วก็มาใช้ booster ก่อน อย่างกรณีของ Sulwhasoo First Care Activating Serum กับ Kiehl's Hydro Plumping เนี่ยนะคะ คือใช้ก่อนพวก น้ำข้นๆ แบบนี้ อย่าง SK ใครที่ใช้ Sulwhasoo คู่กันก็รู้อยู่แล้วแหละว่า First Care Serum มาก่อนแล้วตามด้วยตัว Balancing Water นะคะ แต่กรณีถ้าเราใช้ First Care แล้วเรามาใช้ Life Plankton ล่ะ ก็ต้องก็อ่ะ สมมุติเลยนะ ใช้ Clear Lotion SK2 เพราะว่ามี AHA ในการช่วยขจัดเซลล์ผิวก่อน แล้วก็มาใช้ SK2 Treatment Essence เพื่อเป็นการบำรุงผิวด้วย Pitera ใช่ไหมคะ แล้วก็มาใช้ First Care Activating Serum แล้วค่อยตามด้วย Biotherm Life Plankton นึกออกไหม step ก็คือว่าใช้น้ำใสๆในการปรับสภาพผิวหรือทำความสะอาดผิวก่อน ใช้น้ำใสๆที่บำรุงผิวก่อน แล้วก็อย่างใช้ booster ที่เขาบอกว่าเป็นตัวแรกควรใช้ตัวแรกก็ใช้อันนี้ก่อนแล้วค่อยตามด้วยน้ำตบอะไรก็ว่าไปแล้วแต่คนเรียกกันนะคะ ก็เห็นหลายๆคนชอบเรียกน้ำตบก็จะได้เข้าใจง่ายเนาะก็ใช้อะไรที่เป็นน้ำข้นๆ ตามจาก booster ค่ะ คราวนี้พอเราใช้พวก โลชั่นน้ำอะไรข้นๆที่บำรุงแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเซรั่มบำรุงผิวเซรั่มเนี่ยก็มีหลายอย่างเนาะก็มีทั้งตัวที่ช่วยป้องกันริ้วรอย anti aging มี whitening กรณีมีหลายอัน มีทั้ง whitening อันนี้เป็น packaging เก่าเพราะยังไม่หมดเลยนะคะ เป็น SK2 whitening อ่ะก็มี Clarins Double Serum ก็มีเป็นเนื้อ oil อันนี้เป็นเนื้อแบบ ข้นแต่ว่าไม่หนักคือซึมไว Double Serum ก็มีถือไม่ไหวแล้วคราวนี้ <laughs> มี La Mer Concentrate ก็มี Sulwhasoo Capsulite Ginseng นะคะ ก็มีอย่างเงี้ยถ้ามีเซรั่มเยอะขนาดเนี้ยถามว่าใช้อะไรก่อนดีทุกอย่างเนื้อข้นหมดเลย เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยควรเลือกนะคะ ไม่ควรแบบโอ้โหมีทุกอย่างแล้วประโคมไปหมดขนาดนี้นะคะ คือเราต้องเลือกว่าวันนั้นผิวเราต้องการอะไร อย่าง whitening เนี่ย ถ้าสมมติใครใช้ whitening whitening ใช้คู่กับ anti aging ได้ ก็คือให้ใช้ whitening ก่อน จะสังเกตว่าเซรั่มที่เป็นพวก whitening เนี่ย ส่วนใหญ่เนื้อเขาจะซึมไวกว่า ความชุ่มชื้นน้อยกว่าเซรั่มที่เป็นพวก anti aging นะคะ ก็ใช้ whitening ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แอนไม่ได้บอกว่าโหเนี่ย100%ไม่ได้ไม่ได้นะ ห้ามเปลี่ยนแปลง ก็ต้องดูเนื้อของเซรั่มด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย whitening เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีความเข้มข้นมาก เนื้อเขาก็เลยจะซึมไว ก็แนะนำว่าใช้ whitening ก่อนแล้วค่อยตามด้วยเซรั่มที่เป็นพวก อ่ะอย่างนี้ anti aging อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟื้นฟูจะเป็นแนวนี้นะคะ ก็เลือกเอาไม่จำเป็นที่ต้องโหมีทุกอย่างแล้วก็ใช้หมดนี่ 3 อัน จะบอกว่ายิ่งต่างแบรนด์นะคะแล้วไปใช้ด้วยกันน่ะมันสารเข้ามาเจอกัน เราไม่รู้ว่าผิวเราจะแพ้อะไรบ้าง ยกเว้นใครไปตรวจ skin test มาแล้วแล้วรู้ว่าตัวเองแพ้อะไร เรามั่นใจว่า 2 อันนี้มาเจอกันแล้วมันจะไม่เกิดการระคายเคืองทำให้เรากลายเป็นผิวแพ้ง่าย เราจะไม่อุดตันไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่รู้อย่าใช้อะไรหลาย step มากให้เลือกอะค่ะว่าวันนั้นอยากใช้อะไรจะดีกว่านะคะ ไม่ควรเอาแบบทุกอย่างที่ฉันมีมารวมกัน ไม่ควรอย่างยิ่งเลย อันนี้ก็จบเซรั่มไปมากันที่เซรั่มที่ให้ความชุ่มชื้นกันบ้าง อันนั้นเป็นเมื่อกี้เป็นพวกเซรั่ม whitening กับ anti aging อะไรฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะในกรณีที่เซรั่มเรามีแบบให้ความชุ่มชื้นด้วยอย่าง Hydra Global ของ Sisley นะคะ หรือว่า SK2 LXP Moist Softening Serum อันนี้ก็เซรั่มเหมือนกัน แล้วใช้อะไร ก็คือหลังจากที่เราบำรุงเราฟื้นฟูไปแล้วสองอันเนี้ยจะให้ความชุ่มชื่น เนื้อเขาก็เลยจะแบบว่าค่อนข้างข้นนิดนึงกล้องเอียง <laughs> ปรับก่อน โอเค เขาจะให้ความชุ่มชื้นดังนั้นเวลาที่เขาจะลงโดยเฉพาะตัวเนี้ยค่ะ เนื้อจะแบบว่า คือมากมายอะอย่างกับเมือกหอยทาก เนื้อจะแบบเห็นไหมคะ เป็นเจลแบบว่า เงาเงาแล้วมันก็จะซึมช้า ก็ต้องทาหลังเซรั่มตัวอื่นนะคะ ถ้าตัวไหนที่เป็นเซรั่มที่แบบบำรุงและให้ความชุ่มชื่นแล้วก็เนื้อซึมช้า ก็เอาไว้ทีหลัง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าต้องเลือกนิดนึงว่าวันนั้นมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ทุกอย่างหมดเลย เขาจะตีกันนะคะทำให้เราระคายเคืองได้ แล้วก็ทำให้เราผิวอุดตันได้อ่ะบางอันเราเห็นเป็นเซรั่มอย่างอันนี้ของ 3 นะคะ Balancing Treatment Essence นะคะ เป็นเซรั่มเหมือนกัน แต่เนื้อเป็นครีมครีมสีขาวแบบนี้ เป็นครีมแบบนี้นะคะ แต่ซึมไวนะ แบบเนี้ยซึมหายไปเลย คือสียังไม่เกี่ยวนะคะ เราต้องดูว่าแบบหอมมากเลยอะ <laughs> 3 คือหอมมาก คือใช้แล้วบางทีสิวขึ้น ไม่ค่อย work แต่ว่าหอมมากคือชอบกลิ่นที่สุด ถ้าใครใช้แล้วแบบไม่อุดตันไม่เป็นอะไรเลย คือโชคดีมากเพราะกลิ่นเขาฟินมากเลยนะคะ ใครชอบแบบอโรมานี่ชอบไปเลย โอเค นอกเรื่องละนั่นแหละค่ะ ก็เป็นเรื่องของเซรั่มนะคะ อย่างที่บอกว่าwhitening ก่อน ตามด้วยเซรั่มที่ฟื้นบำรุง แล้วค่อยตามด้วยเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื่น ในกรณีที่เราอยากจะใช้ทั้ง 3 สิ่งโหผิวฉันต้องการมากอะไรเงี้ยเรามั่นใจว่าเราจะไม่ระคายเคือง มั่นใจว่าเราจะไม่อุดตัน แต่ถ้ากลัวก็น้อยๆพอ step เนาะ มากันที่มอยเจอไรเซอร์ step สุดท้ายมอยเจอไรเซอร์ของเรานะคะ